อ้าวครับพี่น้องมื้อนี้ ต้นตะลุยก็สิได้มาดัดแปลง กับเครื่องวงกลมหรือกับวงเดือนให้พี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้อง เอาไว้ถ้าใส่ยาม เหยื่อหายากเด้อพี่น้อง พวกอีปูหอยจังซี่หายาก แล้วก็ข้าวโพดก็หายากๆมันสิเหลือแต่ข้าวเฮาเด้อพี่น้องข้าวเปลือกเฮานี่ล่ะ ข้าวเปลือกอยู่ใน เหล้าเฮานี่ล่ะพี่น้องเฮาใส่นั่นเลยก็ได้ ข้าวเปลือกเหนียวข้าวเหนียวพี่น้อง นี่ก่อนอื่นเฮาก็เบ็ดเห็นบ่ นี่พี่น้อง อุปกรณ์ก็มีซ้ำนี่แหละพี่น้อง นี่ ไม้ตามธรรมชาติแหละพี่น้องนี่ต้นไม้อันนี้เป็นต้นดาวกระจายเด้อพี่น้อง นี่เฮาก็เบ็ด กับ เฮาก็เบ็ดตรงๆเด้อพี่น้อง นี่เบ็ดตรงๆเฮาก็วางไว้ เฮาก็ นี่เขาก็เอาไม้นี่พี่น้อง ตัดออกแล้วก็เสียบน้ำ ไลสเก็ตเนี่ยพี่น้องนี่ พี่น้องเบิ่ง มา นี่ละ สุดยอดแน่นอนพี่น้องสุดยอดสุดยอด ไปเอาไปลองเบิ่งพี่น้องมาที่นี่ เป็นไม้ขางทางเด้อพี่น้องขางทางขางปลาลำไยพี่น้องนี่ ไม้นี่ คาดว่าจะ บ่ทันได้มีคนมาใส่เด้อพี่น้อง เพราะว่าบ่มีห้อยหมายเลยพี่น้องหรืออาจเขาเจ้าใส่แบบบ่หมายก็ได้ <laughs> เอาเดี๋ยวต้นตะลุยสิพาเบิ่ง นี่เบิ่งพี่น้องนะ ห้อยขวดห้อยอันนี้โอ้ คืออยู่พี่น้อง เอาใส่กันพี่น้องมาที่นี่ เนาะ ที่เฮ็ดไว้ของหันนี่พี่น้อง นี่เท้าเฮ็ดไว้นี่ไม่อย่าให้มัน กลายไปไกลเด้อพี่น้องเห็นไหม ให้มัน ลงได้อย่าให้มันไกลนี่ถ้าไกลนี่ย่ำ มีตัวมาเหยียบ บ่ลั่นนี่พี่น้อง นี่นะ ปั๊บเราก็คัดไว้ก่อน เราก็ใส่แล้วเราก็ เบ็ดเบิ่งดีๆเด้อพี่น้อง อันแรกๆเราก็เฮ็ดยากจักหน่อย กดลง มัดเปียกไว้พร้อมพี่น้อง ข้าวเปลือกเขา งวยเลยพี่น้อง ถ้ามานี่ก็ติ ถ้ามีโตมากก็สิมากินหม้องนี้พี่น้องเห็นบ่แล้วก็สิมา ตีงอันเหนียว ติงไล่ตัวนี้เฮานี่ เหยียบลงปั๊บ อ่ะ หนึ่งหลังพี่น้องเรียบร้อย เห็นห้อยขวดบ่พี่น้อง นี่เห็นบ่ทาง เพิ่นสิแล่นเขาออกมาทางนะพี่น้อง ออกมานี่มาอยู่นี่นี่ มอง ผมที่ใส่ก็ใส่ดักไว้นี่เด้อพี่น้อง บ่ได้ดักขวางทางนี่พี่น้องดักข้างทาง ถ้าขวางทางแล้วลางเที่ย แล้วเขามาเหยียบบ่โฟกัสเด้อพี่น้องลางเที่ยก็ ดีดฟงบ่ค่อยถือก็มีพี่น้องเอา ใส่หม้องนี้พี่น้อง เอาพี่น้องมาเส้น นี่ขัดไว้จังซี่ก่อนเด้อพี่น้องนี่ขัดไว้ไตนี่ก่อน มันอันตรายเด้อพี่น้อง ลอยหนีบ นี่ เราก็วางหาหมอง กดลงจังหน่อยเด้อพี่น้อง <coughs> หมองเสียบลง นี่ นี่ไงพี่น้อง มา เราก็ใส่ข้าวเปียกเขาเก่าแล้วพี่น้องนี่ ผมใส่เป็นข้าว เปียกเหนียว โอ้ยอ่อมเลย สุดยอดแน่นอน เอ้าพี่น้อง ต้นตะลุยคือได้ ใส่ให้พี่น้องเบิ่งสองหลังนี่แหละพี่น้อง เดี๋ยวนี้ก็อีตะเวนไก่ตกดินละมันสิค่ำก่อนเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ต้นตะลุยก็เอามา10กว่าหลังเด้อพี่น้อง จักสิใส่แล้วบ่แล้วพี่น้องมื้อนี้ มันอีตะเวนก็สิตกดินละค่ำละ หัวไฟก็บ่ได้เอามานำ เอ้าใส่แล้วก็สิพุ่นเด้อพี่น้องมื้ออื่นพุ่นละ จังสิมา ได้มายาม มาลุ้นนำกันพี่น้องอ่ะ มื้ออื่นเจอกันเด้อครับพี่น้อง ครับ สวัสดีครับช่วงเช้าๆมาพบมาพ้อกันอีกแล้วเด้อพี่น้อง มื้อนี้ก็พาพี่พาน้องมา หายามหนู ที่ใส่ไว้แต่มื้อวานน่ะเด้อพี่น้อง ไปจังใดเป็นจังใดก็ ลองไปเบิ่งพี่น้องสูตรใหม่ เนาะไป มาลุ้นมาส้มหลังแรกกัน หลังแรก แหกหมานบ่พี่น้อง หลังแรก บ่ลันพี่น้อง เป็นไง นั่นไงพี่น้อง มาแล้วมาแล้วเบิ่งพี่น้องปลาถุงไงพี่น้อง โอ้ยสูตรใหม่ สูตรใหม่ก็ใส่ไรอยู่พี่น้องโอ้ยเป็นสูตรใหม่กับ หมานอยู่พี่น้อง สูตรใส่ข้าวเปลือกเด้อพี่น้อง นี่ นี่ไรตะเกียบ ที่ผมเฮ็ดไว้ตะวันนี่ เฮ็ดง่ายๆได้ผลจริงพี่น้อง อ้าวละแต้มแรกแล้วพี่น้อง ใส่สวยๆ อ่ะเก็บหนูกันพี่น้องที่นี่ คู่นี้ก็ใส่ไว้หาหลังเด้อพี่น้อง ยามมาแล้ว3หลัง ว่าก็บ่ได้เห็นพี่น้องเบิ่งเบิดคู่หลังเด้อพี่น้อง เอาเบิ่งหลังนี้กันนะพี่น้อง หลังนี้เนาะ หลังนี้คือลั่นซื่อๆ ลั่นซื่อๆพี่น้อง เป็นหนูหน่อย เห็นแต่หางถือหาง ผาดพี่น้องหลังนี้ ไปจังไดบ่ถือหาง หลุด หนูอยู่นี่เลยพี่น้อง โอ้พี่น้อง ผมคือมัดไว้พี่ กัดสาย นี่พี่น้องนั่น มา พี่น้อง ยังเหลืออยู่ อันนี้ก็ถือหางคือกันพี่น้อง แต่ว่ายังอยู่เอ้า เก็บหนูกันนะพี่น้อง ใส่สวยๆแต้มสองพี่น้อง นี่พี่น้องแต้มสอง แต้มสองมาแล้วพี่น้อง เป็นหนูขาเหี่ยนนะพี่น้อง เป็นหนูขาสั้น ตีนสิบ่ใหญ่หรอกพี่น้องหนู โตบ่ใหญ่เพราะตีนก็บ่ใหญ่ ฮะแต้มสองพี่น้อง เบิ่งอีกหลังหนึ่งพี่น้อง ใส่ไปห้าหลัง พี่ พอดีบ่ได้หมายไว้เด้อพี่น้อง ถ้าหมายอันตราย <laughs> ใส่ไก่บ้าน นี่ ใส่ไว้นี่เลยพี่น้อง โอ้หลังนี่ บ่มีเอียงเลยพี่น้องนะ บ่เป็นหยัง <laughs> ว่างเปล่า คู่นี้ ได้สองตัวใส่ห้าหลังพี่น้องสองแต้ม ไปเพิ่งอีกปูนนะพี่น้องทาง เห็นบ่คนละ ทางต้นไม้พุ่นละ ผมใส่ไว้ ตะวันก็ใส่ไว้10กว่าหลังเลยพี่น้องคำก่อน ใส่บ่ทันหัวไฟบ่ได้ออกมาพี่น้องฮะ ไปรุ่นกันต่อพี่น้อง เอาครับพี่น้องนี่ ใส่ไว้สองหลังพี่น้อง ไปรุ่นกันมันเป็นจังไงพี่น้อง ฮะ หลังแรกเป็นยังไง อ้าว นั่นไงพี่น้อง ว้าวได้ผลจริงๆพี่น้อง เป็นหนูขาสั้นอีกแล้วพี่น้อง ตัวนี้หน่อยฮะ แต้มสามพี่น้องมาแล้ว อีกหลังหนึ่งพี่น้อง เอาพี่น้อง ว้าว ถืออีกแล้ว แต่ว่าเป็นหนูทองขาวด้วยพี่น้อง หนูทองขาว ตัวซ้ำกันนะพี่น้อง กับหนูขาต่ำ เป็นหนูขาต่ำหนูขาสั้นหนูขาเหี่ยนนะพี่น้องโอ้ยเอิ้นหลายอย่าง เป็นหนูขาต่ำนะพี่น้องเขาเจ้าเอิ้น ไปเบิ่งอีกพี่น้องนี่ คูณ ใส่ไว้หลังเดียว ไม่ถือ เข่าเหลียคือเก่าพี่น้องคือสิบ่มีตัวหรอก เบิ่งนี่พี่น้องนั่น แต้มสี่มาแล้วพี่น้อง แดงซ้าย แดงซ้ายเจาะ นี่ ได้ผลเกินคาดพี่น้องโอ้ย สุดยอด มาต้องหา เหยื่อยากพี่น้อง ข้าวเปลือกเฮา สุดยอด คู่นี้ ข้างปลาลำไยพี่น้องสามหลัง สามหลังสุดท้ายพี่น้องไปชมกันพี่น้อง มาเบิ่งหลังแรกพี่น้องคู่นี้ หลังแรกบ่ถึกพี่น้อง หลังสองก็บ่ถึกพี่น้อง ห้อยกัดหญ้ามีไหมเลยพี่น้อง บ่ถึก ไปเบิ่งหลังสุดท้ายพี่น้อง หลังสุดท้ายแล้วพี่น้องหลังที่สาม จะมีโตไหม เนาะหลังสุดท้ายก็บ่ถึกพี่น้อง นะ บ่ถึก เอานี่พี่น้อง ผมใส่สูตรนี่ มาเบิ่งยอดรวมกันพี่น้อง นี่วันนี้ นี่พี่น้อง ได้หนึ่งตัว สองตัว สาม สี่นี่เป็นหนูขาต่ำนะพี่น้อง นี่ห้าตัวกับหนูทองขาว พี่น้อง ถือว่าสวยงามพี่น้องนี่ เอามื้อนี้จังใดต้นตะลุยก็ฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อพี่น้อง เป็นกำลังใจให้ต้นตะลุยเด้อแล้วก็อย่าลืมกดติดตามนำพี่น้องผู้ใดถ้าได้ติดตามเนาะ สิได้พอได้รับชมคลิปใหม่ๆจากต้นตะลุย สำหรับมื้อนี้ก็ติด คงลาก่อนเด้อครับเด้อ พอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ